เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด คลี่คลาย ซื้อบ้าน เย่ชูจับประเด็นสำคัญ พี่สามพวกพี่จะซื้อบ้านกันแล้วซื้อแบบเป็นคอนโดเหรอ แค่แป๊บเดียวก็ซื้อคอนโดแล้ว เย่หมิงเป่ยกล่าว ไม่ซื้อไม่ได้หรอก อีกสองปีลูกก็จะเข้าเรียนแล้วยังไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเวลาเข้าเรียนก็ลำบากไหนจะทะเบียนบ้านอีก ตอนนี้พี่สะใภ้สามของเธอก็ยังเรียนอยู่ยังไม่ได้มีชื่อลงในทะเบียนบ้านเลยทะเบียนบ้านของฉันก็อยู่ที่บ้านฝั่งนู้นซื้อบ้านก็เพื่อให้ลูกมีชื่อในทะเบียนบ้านนี่แหละ พี่สามทำทะเบียนบ้านให้ลูกยุ่งยากไหมคะถ้าพี่ต้องการใช้เงินเดี๋ยวฉันเอาเงินไม่กี่หมื่นนั้นส่งไปให้พี่ก็ได้นะเย่ฉูฉูรีบกล่าว ไม่ต้องเงินส่วนนั้นเธอเก็บไว้เถอะฟาร์มกระต่ายที่เหวินเทาสร้างขึ้นมาคงต้องใช้เงินจำนวนมากจำเป็นต้องใช้เงินมากกว่าพวกเราอีกส่วนทะเบียนบ้านของลูกค่อยดูอีกทีดูเหมือนว่าจะดูเป็นกรณีไปแต่ก็คงขึ้นทะเบียนไม่ง่ายเหมือนกันเย่หมิงเป่ยพูดถึงสถานการณ์ทางฝั่งนั้น เย่ฉูฉูได้ฟังก็รู้สึกว่าซับซ้อนมากสมเป็นเมืองหลวงจริงๆไม่เหมือนกับทางฝั่งนี้ของพวกเราเลย ก็ใช่น่ะสิที่นี่มีกฎเยอะเป็นพิเศษเลยเย่หมิงเป่ยกล่าว พี่สามพวกพี่ตัดสินใจว่าจะลงหลักปักฐานที่นั่นเลยเหรอคะเย่ฉูฉูถามด้วยความรู้สึกวิววิวอยู่ในใจ ก็ต้องลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่อยู่แล้วเงื่อนไขของทางนี้ดีกว่าบ้านเราอีกฉูฉูพี่สะใภ้สามของเธอบอกว่ารอผ่านสองสามปีนี้ไปแล้วจะให้พวกเธอมาอยู่ด้วยกัน เรื่องนี้ค่อยว่ากันเถอะค่ะแล้วแม่ล่ะแม่ยอมอยู่ที่นั่นไหมคะเย่ฉูฉูถาม แม่ชอบที่นี่มากบอกว่าคึกคักดีแม่เก่งกว่าพี่อีกนะปรับตัวได้เร็วมากเอาละฉูฉูนี่ก็คุยนานแล้วตอนค่ำหลังจากกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวพี่โทรหานะ ได้ค่ะพี่สามงั้นพี่ทำงานเถอะ หลังจากนั้นสองพี่น้องก็กดวางสายไป เมื่อวางสายเย่ชูก็แอบรู้สึกหดหู่เธอยังอยากโทรศัพท์อยู่แต่จะโทรหาใครล่ะเมื่อดูเวลาแล้วก็พบว่าเป็นช่วงเที่ยงพอดีพี่สาวใหญ่เจ้าก็น่าจะกำลังยุ่งอยู่กับมื้อเที่ยงแถมยังอยู่กับแม่สามีด้วยจึงไม่สะดวก ส่วนพี่สาวห้าเจ้าในตอนนี้ก็น่าจะรับประทานอาหารอยู่ในโรงงานดังนั้นจึงไม่มีใครคนอื่นที่สามารถโทรคุยได้แล้ว เมื่อมาคิดคิดดูอีกครั้งถ้าเย่หมิงเป่ยลงหลักปักฐานที่เมืองหลวงหลังจากนี้อีกไม่นานพ่อกับแม่ของเธอก็ต้องตามไปอยู่ด้วยกว่าจะได้เจอหน้าพ่อแม่ก็คงยากมากเธอจึงรู้สึกเศร้าอีกครั้ง แม้จะทราบตั้งแต่แรกว่าโจหมิ่นไม่มีทางกลับมาในเมื่อเย่หมิงเป่ยไปเมืองหลวงแล้วก็คงไม่กลับมาแล้วแต่คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะไปอยู่ที่นั่นเร็วขนาดนี้ เสี่ยวไปหยางยายกับลุงสามของลูกไปอยู่เมืองหลวงแล้วพวกเราจะไปดีไหมนะเย่ชูชูคุยกับเสี่ยวไปหยาง เสี่ยวไปหยางทำเพียงส่งเสียงอ้อแอแอด้วยรอยยิ้ม ลูกลิงนั่งยองๆอยู่ข้างๆมันกำลังดึงขนของตัวเองมองดูเย่ชูและส่งเสียงร้องเจี๊ยก ฮ่าฮ่า เย่ชูยื่นมือไปลูบหัวของมันถ้าไปเมืองหลวงแล้วแกจะทำยังไง ลูกลิงร้องเจ๊กเจ๊กอีกสองสามครั้งจากนั้นก็ก้มหน้าดึงขนของตัวเองต่อ เจ้าเหวินเทากลับมาถึงในช่วงค่ำเขาใช้น้ำอุ่นล้างหน้าล้างมือเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เมื่อเห็นเย่ชูดูไม่มีความสุขจึงเอ่ยถามภรรยาเป็นอะไรหรือใครมาทำให้คุณโกรธ เย่ชูส่ายหน้าฉันโทรไปหาพี่สามมาพี่สามบอกว่าจะอยู่ที่นั่นเลยแถมยังบอกว่าจะซื้อบ้านด้วย เจ้าเหวินเทากลับไม่ได้ประหลาดใจแม้แต่น้อยคนแบบพี่สะใภ้สามจะกลับมาอยู่ที่นี่เหรอพี่สะใภ้สามไม่กลับมาพี่สามของคุณก็ไม่กลับมาอยู่แล้วนี่เป็นแค่เรื่องที่จะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วก็เท่านั้นแหละ คิดไม่ถึงเลยว่าจะเร็วขนาดนี้พี่สามยังบอกด้วยนะว่าจะรับพ่อของฉันไปอยู่ด้วย แม่ช่วยเลี้ยงหลานอยู่ทางนั้นจะเรียกให้พ่อไปอยู่ด้วยก็เป็นเรื่องปกติเจ้าเหวินเทาเอ่ยอย่างนิ่งสงบมาก เย่ชูชูโกรธจนแทบแย่แล้วคุณเอาแต่บอกว่าปกติแต่ฉันจะไม่ได้เจอพ่อกับแม่แล้วนะ เจ้าเหวินเทาจึงเข้าใจว่าทำไมภรรยาของเขาถึงโวยวายจึงรีบพูดว่าภรรยาไม่ได้เจออะไรกันเมืองหลวงอยู่ห่างจากพวกเราแค่นี้เองอยากไปก็แค่นั่งรถไฟก็ไปได้แล้วคุณอยากอยู่ที่นั่นก็อยู่ได้ตามที่ต้องการเลยนะ พูดง่ายสิถ้าฉันไปแล้วใครจะดูแลบ้าน ก็ยังมีพ่อกับแม่ไม่ใช่เหรอให้พ่อกับแม่มาช่วยดูให้ก็ได้ แล้วคุณล่ะ ผมก็ต้องไปเป็นเพื่อนคุณสิคุณพาลูกไปไม่สะดวก ผมต้องไปเป็นเพื่อนอยู่แล้ว แล้วคุณไม่ขายของแล้วเหรอฟาร์มกระต่ายคุณล่ะ ค้าขายไม่มีวันจบสิ้นหรอกฟาร์มกระต่ายรอให้สร้างเสร็จแล้วจ้างคนมาดูแลก็สิ้นเรื่องแล้ว เย่ชูมองสามีของเธอและพบว่าอีกฝ่ายพูดอย่างจริงจังจึงรู้สึกสบายใจขึ้นมาเธอถอนหายใจเบาๆไปอะไรกันล่ะลูกเล็กขนาดนี้ทรมานหลายพันลี้เกิดไม่สบายขึ้นมาจะทำยังไง เจ้าเหวินเทาจริงจังจริงๆหากภรรยาของเขาอยากไปก็ไปได้สำหรับเขาแล้วไม่ว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับความสุขของภรรยา ภรรยาอันที่จริงมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอก ตอนนี้อากาศอบอุ่นขึ้นแล้วถ้าคุณคิดถึงแม่รอฤดูร้อนมาถึงพวกเราไปเยี่ยมท่านก็ได้นะ เย่ชูแอบใจเต้นแรงแต่ท้ายที่สุดก็ส่ายหน้าพูดอย่างมีเหตุผลถ้าเสี่ยวไปหยางยังเดินยังวิ่งไม่ได้ที่ไหนก็ไปไม่ได้ทั้งนั้นแหละ หากไปตอนนี้ครอบครัวของเย่งเป่ยก็ยังเช่าบ้านอยู่ทั้งยังมีคุณแม่เจ้าและคุณป้าที่จ้างมาช่วยดูแลแค่คิดก็รู้แล้วว่าจะเบียดเสียดขนาดไหนพวกเขาไปก็คงอยู่ได้ไม่นานยังไงก็ต้องกลับไปอีกครั้งลูกยังเด็กขนาดนั้นทรมานทั้งไปและกลับในระยะเวลาสั้นๆจะทนไหวได้อย่างไรกัน เจ้าเหวินเทาได้ยินแบบนี้จึงพยักหน้าภรรยาที่คุณกังวลก็ถูกนะผมวิ่งเข้าเมืองมาปีหนึ่งแล้วได้รู้จักกับผู้คนไม่น้อยมีสิบครอบครัวเบียดอยู่ในบ้านหลังเดียวบ้านใหญ่เท่ากับของพวกเรานี่แหละกินดื่มขับถ่ายร่วมกันหมดสวรรค์เถอะผมไม่อยากนึกภาพเลยพี่สามน่าจะดีกว่าหน่อยพวกเขาอยู่ในบ้านชั้นเดียวพื้นที่กว้างขวางเขาบอกว่าจะซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดไหนเหรอ แล้วรับพ่อของคุณไปอยู่ด้วยอีกถ้ามีพื้นที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรคงอยู่ไม่ได้หรอกถ้ากว้างถึงหนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรก็น่าจะใช้เงินหลายแสนอยู่ถึงยังไงนั่นก็เมืองหลวง อีกอย่างนะถ้าอยู่ด้วยกันนานวันเข้าจะไม่ทะเลาะกันเหรอคุณคิดดูสิ เจ้าเหวินเทาพูดแล้วก็หรี่ตา เย่ชูแอบรำพึงในใจถูกต้องคุณแม่เย่ไม่ใช่คนที่มีนิสัยอ่อนแอโจหมิ่นดูดูไปแล้วก็เป็นคนเข้มแข็งมากอยู่ด้วยกันในบ้านนานวันเข้าจะทำอย่างไรจู่ๆก็ตระหนักได้ว่าเรื่องนี้ยังไม่เกิดขึ้น เธอทั้งรู้สึกเคืองและขบขันจึงใช้ฝ่ามือตบป้าบใส่สามีไปหนึ่งทีคุณนี้พูดจาเหลวไหลนะแม่กับพี่สะใภ้ฉันยังดีๆกันอยู่เลย เจ้าเหวินเทาโบกมือพลางเอ่ยยานคางควรมีการวางแผนแต่เนิ่นๆเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีตลอดไป ไปยกกับข้าวมา ครับผม หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเย่ชูก็นึกเรื่องที่พี่เจ้าสามมาขายเต้าหู้ขึ้นได้เจ้าเหวินเทาพูดโดยไม่ต้องคิดได้แต่ต้องยึดตามราคาขายส่งนะถ้าเขายินดีก็ขายได้ เย่ชูจ้องมองเจ้าเหวินเทาผ่านไปนานก็เพิ่งจะพูดขึ้นว่าพี่น้องอย่างพวกคุณนี่เป็นพวกแสดงหาผลกำไรจริงๆเจ้าเหวินเทาหัวเราะพี่น้องแท้ๆก็ต้องทำบัญชีให้ชัดเจน ผมคิดไว้แล้วว่าจะให้แม่ไปทำอาหารที่ฟาร์มกระต่ายผมที่ดินของสองคนพ่อทำคนเดียวได้แต่ถ้าไม่ไหวค่อยเรียกพี่รองกับคนอื่นๆไปช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆได้ ฟาร์มกระต่ายของคุณจำเป็นต้องมีคนทำอาหารจริงๆเหรอ จำเป็นสิเจ้าเหวินเทาถอนหายใจภรรยาคุณคงไม่รู้ของแบบนี้ถ้ามีขอบข่ายแล้วจะมาทำแบบขอไปทีไม่ได้แล้วกระต่ายมากขนาดนั้นต้องใช้หลายคนเพื่อทำความสะอาดรังกระต่ายคนที่ผมจ้างไว้เป็นพวกเด็กหนุ่มทั้งนั้นพวกเขาทำอาหารเป็นซะที่ไหนกันล่ะทำไม่เป็นอยู่แล้วงานหลังบ้านจะให้คนอื่นทำผมก็ไม่สบายใจให้แม่ทำนี่แหละดีที่สุดแล้ว คุณคุยกับแม่หรือยังคะ คุยแล้วแม่บอกว่าทำได้เจ้าเหวินเทาจึงบอกกับภรรยาผมสร้างบ้านอย่างดีไว้ให้แม่ด้านหน้าไว้ทำสวนผักด้านหลังปลูกไม้ผลสักหน่อยแล้วก็ทำห้องอาหารขนาดใหญ่ตอนกินข้าวก็ใช้ห้องอาหารกินเสร็จก็ไปพักที่ฝั่งรังกระต่าย การจ้างคนนอกจากทำความสะอาดรังกระต่ายแล้วช่วงค่ำยังต้องเฝ้ากระต่ายด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้มีคนขโมยกระต่ายและป้องกันไม่ให้มีสัตว์ร้ายมาขโมยกระต่ายด้วย
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ